สวัสดีครับผมชนินทร์จินดามณีครับแจ็คครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับคือ To Be อ่ะมันทำให้เรารู้จักตัวตนของเราก่อนก่อนที่เราจะไปเข้าใจคนอื่นให้เรายอมรับในตัวตนของเราและก็เรากล้าที่จะแสดงออกและก็มีความมั่นใจ ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่กรุงเทพครับทำ organize อยู่ครับทำอีเวนต์อยู่บริษัทอีเวนต์แล้วก็ขายออนไลน์อยู่ด้วยครับพอดีว่ามันประสบพิษของโควิดพอในช่วงโควิดเสร็จปุ๊บกะว่ากลับบ้านมาเที่ยวเวลามันประจวบเหมาะพอดีที่เขาเปิดรับสมัคร เลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนั้นคือตอนที่เรียนอยู่ที่นี่หรือว่าตอนก็ทำเป็นในกิจกรรมก็อยู่กับเด็กกับชุมชนกับเยาวชนเราขึ้นไปอยู่กรุงเทพเป็นสิบปีกลับมาสังคมของเราชุมชนของเรามันก็ยังมีประสบเรื่องเอ่อยาเสพติดเรื่องเด็กที่ขาดที่พึ่งพาขาดอะไรอยู่อย่างเนี้ยเราก็เลยอยากที่จะลงมาในตรงนี้แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เข้าโครงการนี้ตั้งแต่มสามมสามก็คือเท้าความไปว่าที่โรงเรียนอ่ะก็คือครูส่งนำเสนอผลงานระดับภาคส่งมาส่งมาพอปีที่ห้าครูถอดใจก็คือไปมาห้าปีไม่ได้ประสบความสำเร็จพอมาเข้าไปปีที่หกก็เลยเดินไปบอกครูว่าเดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวจะขึ้นนำเสนอเดี๋ยวจะรวมทีมกับเพื่อนทำไปเองก็ปีนั้นก็ไปกันเน้นสนุกไม่ได้สนใจอะไรแต่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับภาคใต้แล้วก็เข้าไปแข่งในระดับประเทศ พอกลับมาก็ต้องมาทำความเข้าใจให้กับชาวบ้านกับอีกหลายๆคนเพราะเขาคิดว่า to be number one มันมีแค่เต้นมีแค่ร้องแต่จริงๆแล้วไม่ก็คือ จุดประสงค์หลักของ to be number one ก็คือมันการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเกี่ยวกับยาเสพติดแต่เรื่องการร้องการเต้นมันคือกิจกรรมเพื่อที่จะให้เด็กมามีกิจกรรมตรงนั้นเพื่อที่จะให้ห่างไกลจากยาเสพติดมากกว่าเขาก็มีความเข้าใจเยอะมากขึ้นก็เป็นเพราะผลงานที่ผมทำ To Be มาก็ทำให้ชาวบ้านยอมรับเป็นเหตุผลหนึ่งที่ชาวบ้านยอมรับและก็ได้รับ ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ คือบอกเลยคือตามตัวคือเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วก็อายุน้อยด้วยพออายุน้อยเสร็จเราต้องทำให้เขายอมรับชาวบ้านยอมรับพูดง่ายๆคือตอนนี้คือเหมือนเราเป็นผู้นำท้องถิ่นคนหนึ่งการที่เราจะเลือกคนคนหนึ่งมามาเป็นผู้นำเราก็ต้องคิดแล้วใช่ไหมครับแต่การที่เลือกเด็กแล้วก็เลือกที่มีเพศสภาพแบบนี้มันก็ต้องยิ่งคิดหนักกว่าเดิมคือ To Be อ่ะมันทำให้เรารู้จักตัวตนของเราก่อนก่อนที่เราจะไปเข้าใจคนอื่นก่อนที่เราจะไปให้คำปรึกษาก่อนที่เราจะให้ไปความรู้ผู้อื่นได้คือ To be number one ทำให้เรารู้จักตัวตนของเราก่อน ให้เรายอมรับในตัวตนของเราและก็เรากล้าที่จะแสดงออกและก็มีความมั่นใจ หนึ่งมั่นใจสองกล้า สามเราไม่ต้องสนใจ ว่าเสียงรอบข้างจะทำเป็นยังไงเขาจะตีตอบรับเรามายังไงเราไม่ต้องสนใจเรามีหน้าที่ทำตัวเรา ให้เขายอมรับในตัวตนของเราเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเราเข้าไปหาคนอื่น แต่เราเราสามารถที่จะทำให้เขายอมรับตัวตนของเราได้ อยากขอบคุณประธาน ชมรม TO BE NUMBER ONE ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันธวดีนะครับที่ได้คิดและก็ได้สรรสร้างโครงการดีๆนี้มาเพื่อที่ให้เด็กและเยาวชนได้มีพื้นที่ในการกล้าแสดงออกบุคคลอีกท่านหนึ่งก็คืออยากขอบคุณคุณครูสิทธินีศรีสงครามคุณครูประจำชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนควนกาหลงวิทยาคมซึ่งซึ่งเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามาก เราต่อสู้กันมามากเหมือนทูลกระหม่อมก็คือเป็นคนสร้างโครงการขึ้นมาคุณครูสิทธินีเป็นคนที่เปิดโอกาสให้เราได้เข้าไป ก็อยากฝากถึงน้องๆเยาวชนที่มีอยู่ที่อยู่ทางบ้านนะครับทุกคนนะครับก็คือว่าถ้าเรา อยากเชิญชวนเข้ามาเป็นสมาชิก To be number one ก่อนนะครับแล้วก็อันดับแรกคือเชิญชวนมาแล้วก็เรามาได้เราได้มาเจอกันเพราะว่าครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่จริงๆคนที่ยังไม่กล้าเข้ามาก็ขอให้เปิดใจเปิดใจก่อนเป็นอันดับแรกอย่างน้อยคือถ้าเราเปิดใจเราเข้ามามันไม่มีอะไรเสียหายแค่เราลองเปิดใจดูแล้วก็เรามีแต่ได้กำไรแล้วก็อย่างน้อยคือเราควรเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนก่อนที่จะเรารอโอกาสจากคนอื่น